สวัสดีค่ะ วันนี้เชิญเชิญทุกท่านมารับฟังบทความเรื่อง ความสมหวัง ไม่สำคัญเท่าการปล่อยวางนะคะ ในระดับคุณภาพทางจิตใจนะคะ เพราะอะไรที่กล่าวว่าความสมหวังไม่สำคัญเท่าการปล่อยวาง ในระดับคุณภาพทางจิตใจนะคะ พบว่าความอยากสมหวังเป็นงานของกิเลสนะคะ แต่การปล่อยวางเป็นงานของปัญญาทางใจนะคะ เพราะอะไรจึงกล่าวเช่นนั้นนะคะ สุขจากความสมหวัง ความสุขจากความสมหวังเป็นดังนี้นะคะ ความสมหวังเป็นความสุข ที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อเราได้ดั่งใจ เมื่ออยาก เมื่อความอยากเกิดขึ้นนะคะ จิตใจก็จะมีอาการร้อนรน เรื่องที่อยากจะสมหวัง ถ้าแบบไม่รุนแรงมาก หรือความอยากสมหวังไม่เยอะ ก็อาจจะร้อนรนน้อยหน่อย แต่ถ้าเรื่องที่เราอยากสมหวังมากๆ ความร้อนรนก็จะยิ่งมากขึ้นไปอีกนะคะ อาจจะเป็นความทุรนทุรายเกิดขึ้นได้เลยนะคะ แล้วก็เมื่อใจได้ดังหวังใจก็จะฟูมากๆนะคะ เรื่องที่หวังมากใจก็จะฟูมาก แต่เรื่องที่หวังน้อยหน่อยใจก็อาจจะฟูน้อยหน่อยนะคะ และในมุมกลับนะคะ เมื่อผิดหวังหรือไม่สมหวังเนี่ยค่ะ ใจก็จะฝ่อฟีบลงนะคะ พร้อมกับความทุกข์ทรมานใจนะคะ เรื่องที่หวังน้อยหน่อย เมื่อผิดหวังก็จะเจ็บไม่มากนะคะ แต่เรื่องที่หวังมากๆ เมื่อผิดหวังก็จะเจ็บแบบมากๆ เจ็บแบบรุนแรงได้เลยนะคะ บางคนใช้คำว่าเจ็บเจียนตายได้เลยนะคะ ฉะนั้นความอยากสมหวังเนี่ยเป็นธรรมชาติของจิตใจของมนุษย์ปุถุชนทั่วไปนะคะ จิตที่ไม่ได้ฝึกฝนก็เป็นเองอยู่แล้วนะคะ คือว่าเป็นธรรมดาค่ะที่ที่จิตมนุษย์เราก็จะอยากนู่นอยากนี่นะคะ ตามธรรมชาติของจิตใจในระดับปุถุชนนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องฝึกฝนนะคะ ใจก็จะอยากนู่นอยากนี่เป็นไปตามธรรมชาติของใจเองนะคะ แต่ในทางธรรมเนี่ย เขาจะพบว่าจะพูดถึงกล่าวถึงคำความรู้สึกอยากว่ามันถูกผลักดันด้วยเรื่องของกิเลสนะคะ ทีนี้ความสุขจากการปล่อยวางเป็นยังไงนะคะ ส่วนการปล่อยวางเนี่ยจะมาจากใจที่ได้รับการฝึกฝนนะคะ จนเกิดปัญญานะคะ ปัญญาของอะไร ปัญญาของการเข้าใจความจริงของชีวิตนะคะ เข้าใจว่า ความจริงของชีวิตเป็นอย่างไร เข้าใจความจริงของจิตใจว่าเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อเกิดความเข้าใจขึ้นนะคะ เมื่อเกิดความเข้าใจขึ้นในความจริงของชีวิตและความจริงของจิตใจเนี่ย ใจจะเกิดภาวะหนึ่งก็คือเกิดภาวะยอมรับสิ่งต่างๆ อย่างที่เป็นได้มากขึ้นมากขึ้น ตามลำดับการฝึกฝนของจิตใจนะคะ ใจที่ฝึกฝนมาก จนกระทั่งใจได้เกิดปัญญาทางใจขึ้นนะคะ โอกาสปล่อยวางก็จะยิ่งมากขึ้นตามลำดับนะคะ ใจที่ปล่อยวางกับสิ่งที่เราบังคับไม่ได้ ใจที่ปล่อยวางกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ใจที่ปล่อยวางกับสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงให้ได้ดั่งใจเราได้เนี่ย นั่นคือใจที่มีปัญญานะคะ เข้าใจธรรมชาติความเป็นจริง ใจจะทุกข์กับสิ่งต่างๆเหล่านี้น้อยลงนะคะ ใจที่ทุกข์น้อยลงน้อยลงเนี่ย ก็จะเป็นใจที่ มีคุณภาพที่ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ใจจะเบาสบายขึ้นเรื่อยๆนะคะ และในมุมกลับนะคะ เมื่อใจเนี่ยทุกข์น้อยลง ค่อยๆปลดส่วนที่ทำให้ใจทุกข์ลงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือใจที่เกิดจากการปล่อยวางนะคะ ส่วนต่างๆของใจที่เคยทำให้ทุกข์มันก็จะถูกปลดปล่อยออกไปน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะคะ คุณภาพของใจจะดีขึ้น ใจจะเบาขึ้น ใจจะสบายขึ้นนะคะ ใจจะพบความสุขที่มีคุณค่าต่อใจอย่างแท้จริงได้มากขึ้นมากขึ้นนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นลักษณะที่ได้กล่าวไปนะคะ ว่าเพราะอะไรความสมหวัง ในทางคุณภาพใจเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับการปล่อยวางเป็นนะคะ อ่า อย่างที่บอกนะคะว่าความสมหวังเป็นงานของกิเลสนะคะ ส่วนการปล่อยวางเป็นงานของปัญญาทางใจนะคะ เอ่อ ทีนี้ถ้าใจที่ได้รับการฝึกฝนนะคะ ได้เรียนรู้เข้าใจธรรมชาติของจิตของใจ เข้าใจธรรมชาติของโลกใบนี้นะคะ ใจจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ว่าหลายๆเรื่องในโลกนี้เราบังคับไม่ได้ หลายๆเรื่องในโลกนี้เราควบคุมไม่ได้นะคะ และหลายๆเรื่องในโลกนี้เราก็เปลี่ยนแปลงให้ได้ดั่งใจเราไม่ได้นะคะ ใจจะเริ่มรู้ว่าโลกมันไม่ได้เกิดมาเพื่อได้ดั่งใจเรานะคะ และเมื่อใจได้เข้าใจธรรมชาติความเป็นจริงเหล่านี้มากขึ้นมากขึ้นนะคะ ใจที่เป็นปัญญาจากการเข้าใจความเป็นจริงเนี่ย ก็จะเริ่มทุกข์กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ที่โลกมันไม่ได้เกิดมาเพื่อได้ดั่งใจเราเนี่ยน้อยลงแล้ว เพราะมันเข้าใจความเป็นจริงว่าโลกมันก็เป็นอย่างที่มันเป็นตามเหตุปัจจัยนะคะ และอย่างที่กล่าวไปนะคะว่าใจที่ ที่เกิดปัญญาแล้วก็ปล่อยวางสิ่งต่างๆได้มากขึ้นนะคะ ตามเหตุปัจจัยเนี่ยใจก็จะเบาสบายขึ้นทุกข์น้อยลง แล้วก็เป็นใจที่มีคุณภาพดีขึ้นนะคะ ทีนี้ตอนท้ายจะขอกล่าวนิดนึงนะคะว่า เอ่อ การปล่อยวางกับการปล่อยปละละเลยไม่เหมือนกันนะคะ การปล่อยวางคืออย่างที่กล่าวไปนะคะ ว่าหลายๆเรื่องในโลกนี้เราควบคุมไม่ได้ บังคับไม่ได้ เราไม่สามารถทำทุกอย่างให้ได้ดั่งใจเราได้นะคะ นั่นคือการปล่อยวางกับสิ่งที่เราไม่สามารถไปควบคุมจัดการได้นะคะ และเราเข้าใจความเป็นจริงว่ามันเป็นอย่างที่มันเป็นตามเหตุปัจจัย แต่การปล่อยปละละเลยเป็น เป็นอีกเรื่องนึงเลยนะคะ คือการปล่อยปละละเลยไม่ใช่การปล่อยวางนะคะ แต่การปล่อยปละละเลยคือการที่เรื่องที่หลายเรื่องเราทำได้แต่เราไม่ทำนะคะ เช่น สมมติว่าเราบ้านเราหลังคารั่วอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถซ่อมหลังคาให้หลังคาไม่รั่วได้ใช่ไหมคะ อ่า แต่ถ้าปล่อยปละละเลยเนี่ยก็คือการไม่ซ่อมหลังคานะคะ ก็ปล่อยให้หลังคารั่วไปเรื่อยๆ อันนี้เขาเรียกปล่อยปละละเลยนะคะ หรือเรามีงานมีการต้องทำให้เสร็จตาม ตามที่เขามอบหมายมา เขามีเดดไลน์ให้เราต้องส่งเมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่ทำงานตามจ็อบตามงานที่เรารับผิดชอบเนี่ย แปลว่าเราปล่อยปละละเลย นั่นไม่ใช่การปล่อยวางนะคะ หรือเราต้องมีหน้าที่ดูแลตัวเรา มีหน้าที่ดูแลคนใกล้ตัว คนที่เรารัก แต่เราไม่ทำ นั่นไม่ใช่การปล่อยวางนะคะ นั่นคือการปล่อยปละละเลยนะคะ อ่ะ มันคนละเรื่องกันเนาะ ฉะนั้นการปล่อย ปล่อยวางคือการปล่อยวางในสิ่งที่ สุดมือสอยแล้วอะค่ะ สุดที่จะไปควบคุมจัดการแล้วเราต้องฝึกปล่อยวางนะคะ เช่นหลายๆเรื่องเราควบคุมไม่ได้ เช่นอดีตที่ผ่านไปแล้ว เรากลับไปแก้ไขสิ่งที่ผ่านไปแล้วในอดีตไม่ได้ แต่เรา แต่เราสามารถเรียนรู้จากมันได้นะคะ แต่เราไม่สามารถนั่งเครื่องย้อนเวลากลับไปแก้อดีตได้แล้วเนี่ยค่ะ ฉะนั้นไม่ว่าอดีตจะสำคัญยังไงนะคะ เราก็ต้องรู้จักที่จะปล่อยวางอดีตแล้วเนาะ แล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบันเนี่ยค่ะ อ่ะ ฉะนั้นการปล่อยวางก็คือการปล่อยในสิ่งที่เราไม่สามารถเข้าไปควบคุมจัดการได้นะคะ อ่ะ เช่นนิสัยไม่ดีของ บางคนที่เราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะ ใน ในมุมมองเรานะ เราอาจจะไม่ชอบนิสัยเขา แต่เราคงไปเปลี่ยนควบคุมเปลี่ยนนิสัยใครไม่ได้เนาะ ตามเหตุปัจจัยที่มันเป็นไปได้คือคนจะเปลี่ยนนิสัยเขาได้คือตัวเขาเองเนาะ เราก็ไม่สามารถจะมีอำนาจไปเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นพวกเนี้ยก็อยู่ในหนึ่งในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ฉะนั้นลักษณะเนี้ยที่ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของมันว่า อ๋อ อันเนี้ยเราควบคุมไม่ได้นะ นี่แหละคือการปล่อยวางนะคะ อ่ะ หรือว่ามนุษย์เราก็ต้องต้องมี อ่า พอเราอายุมากขึ้นเนาะ ร่างกายเราก็เสื่อมลงเป็นธรรมดา แล้วก็มีความแก่ เป็นธรรมดาเนาะ ฉะนั้นอันนี้เราเข้าใจโลกเข้าใจชีวิต เราก็เริ่มปล่อยวางได้ว่าร่างกายเราก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยของอายุที่มากขึ้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าปล่อยปละละเลยคือการไม่ดูแลสุขภาพ ถึงแม้เราอายุมากขึ้น แต่ส่วนที่เราทำได้คืออะไร คือการดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ดูแลสุขภาพ ดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจให้ดีได้ นี่เป็น เป็นงานสำคัญ นี่คือการ รู้จักดูแลตัวเองนะคะ แต่ถ้าเราปล่อยปละละเลยคือเราก็ปล่อยไปเลย ถึงแม้พอเราอายุเยอะๆ เราก็เลยปล่อยปละละเลยตัวเอง คือไม่ดูแลตัวเอง อันนี้เขาเรียกปล่อยปละละเลยนะคะ แต่การปล่อยวางก็คือว่าเราเข้าใจว่า อ๋อ ธรรมชาติเนี่ย ต่อให้เราดูแลตัวเองเต็มที่ที่สุดแล้วเนี่ย แต่ร่างกายมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพของมันตามเหตุปัจจัย อันนี้เขาเรียกปล่อยวาง แต่เราก็ต้องทำสิ่งสิ่งที่เราทำได้นะคะ ก็คือการดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ก็คือดูแลให้แข็งแรง สุขภาพกายสุขภาพใจ อย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นลักษณะของการปล่อยวางก็คือเพียรทำกิจได้จิตปล่อยวาง ก็คือสิ่งที่เราทำได้ทำเต็มที่ทำให้ดีที่สุดไปตามเหตุปัจจัยนะคะ แต่สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้ บังคับไม่ได้ อันนี้เราต้องฝึกวางใจให้เป็น คือฝึกปล่อยวางให้เป็นนะคะ อ่ะ ฉะนั้นอันนี้คือกล่าวนิดนึงนะคะ เพราะหลายคนไปสับสนระหว่างความปล่อยวางกับปล่อยปละละเลย แล้วก็ทำให้บางทีกลายเป็นว่าเรื่องที่คนต้องรับผิดชอบกับไปไปเข้าใจผิดว่ากำลังปล่อยวาง ซึ่งอันนั้นไม่ใช่ เขาเรียกว่ากำลังปล่อยปละละเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการปล่อยวางเนี่ยใจจะมีแต่เบาขึ้นเบาขึ้น แต่ปล่อยปละละเลยชีวิตเรามีแต่เดือดร้อนมากขึ้นมากขึ้นจากความไม่รับผิดชอบของเรานะคะ ซึ่งจะเป็นการเดือดร้อนตัวเราเองหรือเดือดร้อนคนอื่นด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่รับผิดชอบสิ่งที่ เอ่อเราต้องทำเนาะ แล้วมันไปเดือดร้อนคนอื่นด้วยเหมือนกันนะคะ อ่ะ ฉะนั้นคุณภาพใจที่ดีนะคะ จึงเกิดขึ้นเมื่อเราฝึกปล่อยวางเป็นนะคะ โดยสิ่งที่ เรามองและว่าเราไม่สามารถไปควบคุมได้นะคะ อ่าฉะนั้นก็ขออนุญาตบทส่งท้ายนี้นิดนึงนะคะค่ะฉะนั้นสรุปรวมของการเรียนรู้วันนี้นะคะกับหัวข้อที่ว่าความสมหวังไม่สำคัญเท่าการปล่อยวางนะคะที่เป็นระดับคุณภาพทางใจก็คือว่าถ้าเราสามารถเข้าใจจุดนี้ได้เนี่ยหลายครั้งเราจะพบความสุขที่เป็นความสุขที่มีความหมาย มีความหมายต่อจิตวิญญาณของเราแล้วเราก็จะพบว่าหลายครั้งเนี่ย แม้เราไม่ได้สุขจากความสมหวังนะแต่ถ้าเราสามารถสุขจากการปล่อยวางได้เนี่ยเราพบว่าคุณภาพใจเรากลับดีขึ้นเป็นความสุขที่ละเอียดอ่อนนะคะนุ่มนวลแล้วก็เป็นความสุขที่เป็นความสุขที่แท้จริงมากกว่าความสุขจากการสมหวังด้วยด้วยซ้ำเนาะอย่างที่บอกความสุขจากความสมหวังหลายครั้งมันเป็นความร้อนรนความทุรนทุรายและเจ็บปวดได้แล้วก็มีความกลัวกังวลที่จะผิดหวังแฝงอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ถ้าความสุขจากการปล่อยวางคือใจจะเบาสบายนะคะแล้วก็มีคุณภาพใจที่ปลอดโปร่งขึ้นแล้วก็เป็นเป็นงานของปัญญาเนาะใจก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังกันนะคะถ้าบทความวันนี้มีคำไหนทำให้ท่านไม่สบายใจต้องขออภัยด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ